เป็นรถปี สองพันยี่สิบ ไมล์น้อยวิ่งไปแค่ สองหมื่น กว่าโลเท่านั้น ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็เป็นไฟ แอล อี ดี มีกล้องหลังมาให้ด้วยนะจ๊ะจอค่ะ เป็นจอทัชสกรีนนะคะ รองรับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ ได้หมดเลยนะคะ แอร์ของเขาจะเป็นแอร์ดิจิตอลค่ะ มารีวิวแบบเร็วๆกับพลอย พี เอส Auto กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่เต็นท์ พี เอส Auto บ้านสวนสำนักงานใหญ่ บนถนนเศรษฐกิจบ้านสวนชลบุรีนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่โซนกระบะ เอส ยู วี และรถ โฟร์ wheel นะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ วันนี้ก็มีอีกหนึ่งคันนะคะ มาแนะนำกันนะคะ ถ้าใครกำลังดูคลิปนี้อยู่นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยนะคะ channel นี้เรามีรถคุณภาพดีๆนะคะ ให้ดูกันที่นี่ทุกวันเลยนะจ๊ะ คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะคะ รถปีใหม่เลยนะคะ สองพันยี่สิบ ค่ะ Mitsubishi Triton ที แอล เอ็กซ์ Plus นะคะ โฟร์ door นะคะ สองจุดสี่ เกียร์ธรรมดานั่นเองนะคะ เป็นรถปี สองพันยี่สิบ ไมล์น้อยวิ่งไปแค่ สองหมื่น กว่าโลเท่านั้นนะคะ ที่ใครตามหารถอยู่นะคะ รถที่เอาไว้ใช้งานได้ ขับหล่อๆได้นะคะ รถทำมาหากินได้ คันนี้ก็ตอบโจทย์เลยนะคะ สำหรับใครที่ต้องการมีรถกระบะนะคะ สี่ประตูยกสูงอีกสักคันนะคะ คันนี้ไฟหน้าเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็เป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ ไฟตัดหมอกของเขาจะดีไซน์แบบเท่ๆแบบนี้นะคะ โดยลายเส้นโครเมียมด้วยค่ะ นี่ นี่เลยนะคะ ก็จะเป็นหน้าโฉมใหม่ไม่ได้เชนนะคะ ยางใหม่ Bridgestone นะคะ พร้อมล้อเดิมศูนย์ใส่ไว้ให้เท่ๆเลยนะคะ มาดูมุมนี้กันบ้าง นี่ค่ะ ด้านข้างก็จะเป็นกระจกปรับพับไฟฟ้านะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวในตัวด้วยทุกคน นี่เลย สวยมากๆนะคะ เป็นรถปีใหม่ๆเลยนะ คันนี้เป็นเครื่อง สองพันสี่ร้อย ซีซี นะคะ มือจับของเขานะคะ เป็นโครเมียมด้วยนะคะ นี่ที่ประตูทั้งสี่บานเลย เป็นด้านหลังนะ โอเค เดี๋ยวพลอยซูมเอาให้ดูกันนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นไฟนะคะ ทับทิมแบบนี้เลยนะคะ มีกล้องหลังมาให้ด้วยนะจ๊ะ ดีไซน์ลายโครเมียมสวยๆแบบนี้ดูด้านบนสิคะ สวยมาก นี่ค่ะ ภายในแม็กไลเนอร์นะคะ ก็จะเป็นแบบของ Mitsubishi Motors ตรงรุ่นเลยนะคะ อยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูภายในของตัวรถกันค่ะ นี่เลย มาดูกันนะจ๊ะ อันดับแรกเลยนะที่พลอยแจ้งเบื้องต้นนะคะ คันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบ ไมล์น้อยวิ่งไปแค่ สองหมื่น กว่าโลเท่านั้น นี่คือไมล์เดิมแท้ของเขาเลยนะคะ พวงมาลัยของเขาเป็นมัลติฟังก์ชันนะคะ ปรับโหมดต่างๆได้หมดเลยที่หน้าจอนะคะ ได้ในขณะขับขี่เลยนะ สามารถปรับได้ง่ายๆตรงนี้นะคะ แล้วก็มีรับสายวางสายสปีกเกอร์ให้ด้วยนะคะ ที่พวงมาลัย นี่ จอค่ะเป็นจอทัชสกรีนนะคะ รองรับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ ได้หมดเลยนะคะ ปรับเสียงขึ้นเสียงลงได้นะคะ แล้วก็ช่อง ซี ดี ตรงนี้นะคะ ก็สามารถเสียบแผ่น ซี ดี ได้ด้วยนะจ๊ะ ช่องแอร์จะเป็นแนวตั้งสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แอร์ของเขาจะเป็นแอร์ดิจิตอลค่ะ นี่ค่ะ มีช่องเสียบสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะคะ แล้วก็ ยู เอส บี ให้ เดี๋ยวพลอยขออนุญาตเปิดไฟให้นะ นี่เลยค่ะ คันนี้ก็จะเป็นเกียร์ เอ็ม ที นะคะ เกียร์ธรรมดาขับสบายๆนะคะ ถ้าใครชอบรถแบบไว้ลุยไว้ใช้งานนะคะ ก็ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ นี่ส่วนของเก๊ะใส่ของนะคะ คันนี้ก็จะมี book service นะคะ ภาษีพรบติดรถมาให้ด้วยนะ ทุกอย่างครบแล้ว เป็นรถที่เข้าศูนย์เช็คระยะกันมาตลอดนะคะ รถปีใหม่ๆ คือใหม่กริบเลยทุกคน ด้านบนนะคะ มีกล่องใส่แว่นให้นะคะ ใช้งานง่ายๆแบบนี้เลย ไฟเปิดได้ซ้ายขวา ม่านบังแดดนะคะ มีกระจกในตัวด้วยนะคะ วันนี้ที่ร้านบรรยากาศดีมากนะ มีลูกค้าเข้ามาแต่เช้าเลยนะคะ เป็นวันฝนพรำอีกวันหนึ่ง <laughs> เบาะนะคะ เป็นเบาะพรมสลับผ้านะคะ เป็นเบาะชุดเดียวกันลายเดียวกันแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีชำรุด พร้อมใช้งานทุกที่นั่งนะคะ ที่พักแขนมีที่วางแก้วให้ด้วยนะจ๊ะ มีไฟกลางเก๋งให้อีกนะคะ หนึ่งที่ สำหรับคันนี้นะคะ ใครที่สนใจอยากออกรถกับเรานะคะ จะบอกว่าเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถฟรีให้ทั่วไทยนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนใกล้ไกลเราไปส่งรถให้ฟรี คันนี้ราคาพิเศษจบสดเพียง หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ Triton จี แอล เอส Plus โฟร์ Door นะคะ เครื่อง สองพันสี่ร้อย ซีซี นะคะ เกียร์ธรรมดานะจ๊ะ ปี สองพันยี่สิบ เป็นรถไมล์น้อยวิ่งไปแค่ นี่ค่ะ สองหมื่น กว่าโลเท่านั้นนะจ๊ะ คันนี้นะคะ ผ่อนสบายๆที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยสิบห้า บาท สูงสุดได้ถึง แปดสิบสี่ งวด เจ็ด ปีเลย ถ้าใครพร้อมแล้วนะคะ เตรียมเอกสารไว้รอเลยนะคะ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนเหนือใต้ออกตกนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปจัดการให้ใช้เวลาเพียง สิบห้า นาทีนะคะ จองกันเพียง หนึ่งพัน บาทใช้เป็นเงินออกรถได้เลยนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะที่